สวัสดีครับวันนี้ผมเอโก้ครับมาพบกับทุกท่านกับคำถามใหม่ๆนะครับสำหรับในตอนนี้ก็มีหลายๆท่านถามมาว่า จอ Android ตรงรุ่นเนี่ยนะครับหลายๆยี่ห้อที่ซื้อมาปรากฏว่านำมาใช้กับรถที่อยู่ในระหว่างปี สองพันสิบสอง ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คือเป็น รถที่มีเขาเรียกว่าปุ่ม control อะไรนะครับแบบที่ว่าเป็น CAN bus นะครับซึ่งก็จะมีการควบคุมระบบการปิดเปิดประตูอะไรต่างๆเข้าไปด้วยนะครับเวลาจะปิดเวลาเราเปิดประตูด้านขวานะครับแต่ในโชว์ด้านหน้าจอเนี่ยมันจะโชว์ว่าเป็นการเปิดประตูด้านซ้ายนะครับหรือว่าเราเปิดประตูด้านซ้ายหลังนะครับมันก็บอกว่าเราเปิดประตูเป็นด้านขวาหลังนะครับซึ่งสลับด้านกันไปหมดเลยนะครับเมื่อเวลามันโชว์ในจอนะครับเราก็สงสัยว่ามันจะมีวิธีการตั้งค่ายังไงนะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับเราจะสาธิตให้ดูนะครับติดตามผมมาครับ
ขณะนี้เราอยู่กับตัว วิทยุจอ Android สำหรับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที นะครับ สองศูนย์หนึ่งแปด สองศูนย์หนึ่งเก้า นะครับสำหรับในรุ่นนี้เนี่ยนะครับมีลูกค้าถามมาว่าเวลาเราติดตั้งมาแล้วเนี่ยทำไม เอ่อ เมื่อเวลาเราเปิดประตูนะครับประตูถึงโชว์ในเครื่องนี้ไม่ตรงนะครับอย่างเช่นตอนนี้เราจะลองเปิดประตูด้านฝั่ง ด้านซ้ายมือด้านหน้าดูนะครับ ทันทีที่เราเดินเดินประตูด้านซ้ายมือออกไปเนี่ยนะครับ เครื่องกลับโชว์ว่า นะครับดูอีกทีนะฮะ นะปึ๊บ เครื่องกลับโชว์ว่าเรากำลังเปิดประตูด้านขวาเห็นไหมฮะ นะครับโอเคลองปิดเข้ามาครับ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราเปิดประตูด้านขวา เนี่ยฮะเราเปิดประตูด้านขวานี้ไป นะครับ เครื่องกลับโชว์ว่าเรากำลังเปิดประตูด้านซ้าย นะครับคราวนี้เราเรามาดูกันนะครับเวลาเราติดตั้งเนี่ยเราต้องทำการเซตระบบให้ดีนะครับเพราะเครื่องที่มาจากโรงงานเนี่ยมักจะมีการ ตั้งค่าฟังก์ชันที่เป็นลักษณะของพวงมาลัยด้านซ้ายกับด้านขวาที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับในเบื้องต้นเราก็จะลองตั้งค่าดูนะครับ เราแตะเข้าไปที่ตั้งค่า นะครับแตะเข้าทั่วไป นะฮะแล้วเราก็เข้าไปที่เมนูตำแหน่งที่นั่งคนขับนะครับ นะฮะแล้วเราก็ตอนนี้อยู่ที่หมวดของ normal อยู่นะครับ normal ก็จะเป็นอย่างนี้เราต้องสลับ เอ่อซ้ายกับขวาประตูหน้านะครับแต่ถ้าเป็นที่ประตูหลังก็ให้เข้าไปที่ตำแหน่งประตูหลังนะครับเพื่อปรับแล้วนะครับเครื่องก็จะตรงขึ้นอย่างเช่น ตอนนี้นะครับเราจะกลับไปที่หน้าเดิมนะครับตอนนี้เราจะเปิดประตูด้านซ้าย นะฮะเครื่องก็จะโชว์ว่าเราเปิดประตูด้านซ้ายได้เห็นไหมฮะ นะครับ นะครับเราต้องเปิดประตูด้านขวา นะครับเราจะเปิดประตูด้านขวาฝั่งฝั่งนี้นะฮะ เครื่องก็โชว์ว่าเราเปิดประตูด้านขวาเรียบร้อยนะครับถือว่าตอนนี้ถูกต้องเรียบร้อยนะครับ
ครับแล้วก็สำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องจอ Android ตรงรุ่นนะครับคุณภาพดีๆนะครับแบบ MICHIGA นะครับสามารถโทรมาหาเราได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้าสองสี่ สาม นะครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ พี โอ เอ็น อี นะครับ วันนี้ผมเอโก้นะครับ ลาก่อนกับผลิตภัณฑ์นะครับจอ Android ตรงรุ่นจากบริษัท MICHIGA ผู้นำจอ Android ตรงรุ่นมากกว่า สามร้อยห้าสิบ โมเดล จากทั่วมุมโลกวันนี้ผมลาก่อนนะครับ บ๊ายบายฮะ
I don't care unless you got you, so baby, I love you.